สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพอดีว่าแม่หมอนะคะ ได้ขอท่าน พระแม่กาลีนะคะพระแม่กาลีเขาเรียกว่าเป็นของด้านความรักโดยตรงพระแม่กาลีท่านจะเกี่ยวกับด้านความรักโดยตรงเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะขอให้ท่านทำนายเกี่ยวกับว่าท่านจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของพวกเราพระแม่กาลีอยากจะฝากอะไรบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของพวกเรานะคะตั้งจิตอธิษฐานถึงพระแม่กาลีและนึกหน้าของผู้ชายคนนั้นถ้าไม่มีแฟนก็นึกหน้าของคนในอนาคตว่า พระแม่กาลีอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของพวกเรานะคะเลือกกองที่1 2 3ค่ะเลือกกองที่1 2 3ค่ะโอเคเลือกแล้วจำไว้ด้วยนะคะว่าเลือกกองไหนก่อนอื่นนะคะอย่าลืมคอมเมนต์กดติดตามกดหัวใจและกดไลค์หัวใจรัวๆให้แม่และที่สำคัญคอมเมนต์อย่าลืมเลยนะคะคนไหนที่แชร์นะคะจะขอให้พระแม่กาลีนะคะมอบความรักให้ทุกท่านได้เจอรักแท้นะคะช่วยกันแชร์เยอะนะคะส่วนคนไหนอยากดูดวงส่วนตัวนะคะโปรอยู่ที่69 3คำถามแบบพิมพ์ค่ะ69 3คำถามแบบพิมพ์99 5คำถามแบบคุยคอค่ะ99 5คำถามแบบคุยคอส่วนตัวกับแม่หมอเลยนะคะก็ลิงก์ไลน์อยู่ที่ใต้โปรไฟล์นะคะโปรไฟล์ตรงนี้นะคะโปรไฟล์ตรงนี้ลิงก์ไลน์อยู่ที่ใต้โปรไฟล์นะคะมาดูได้งั้นเรามาเฉลยกันดีกว่าค่ะพระแม่กาลีนะคะท่านอยากจะบอกอะไรกองที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะขอแค่3ใบพอค่ะพระแม่กาลีขาอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักคะถ้าแม่กาลีบอกว่าลูกขาอะไรที่ทำให้ลูกผิดหวังทำให้ลูกทุกข์ใจแม่จะดลบันดาลใจทำให้ชีวิตรักของลูกได้ดีเจอคนจริงใจมีความสุขพระแม่จะมอบให้นะคะ มาดีใจด้วยจังเลยอะพระแม่ขากองที่2นะคะพระแม่กาลีอยากจะบอกอะไรคะพระแม่กาลีขอไพ่3ใบค่ะอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคนไพ่ได้เลือกไพ่กองที่2นะคะโอเคค่ะที่ผ่านมานะคะบอกเลยว่าเราอาจจะเจอความทุกข์เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะจะเจอความทุกข์มากมายก่ายกองนะคะไม่เคยเจอคนดีถึงเจอคนดีก็ไม่ได้รักเราจริงและก็ไม่ใช่คู่ของเราและแม่จะบอกอะไรแม่จะให้อะไรไหมคะกับความรักโอเคค่ะแม่บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะแม่จะมอบสิ่งดีๆให้ลูกมีกำลังใจให้ตัวเองมากที่สุดและแม่จะมอบผู้หญิงกับผู้ชายที่ดีๆที่เหมาะสมกับลูกเข้ามานะคะก็ไม่ต้องเสียใจพระแม่บอกว่าไม่ต้องเสียใจกับอดีตที่ผ่านมานะคะ กองที่3ค่ะพระแม่กาลีอยากจะบอกอะไรคะขอไพ่3ใบค่ะกองที่3พระแม่กาลีบอกว่าตอนนี้ค่ะความรักของเราบอกเลยที่เราเจออยู่คือรักสามเศร้านะคะพระแม่บอกว่าตอนนี้ค่ะมันเป็นรักสามเศร้าให้ลูกเลือกเอาว่าจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะก็เลือกเอาค่ะ